จากสถานการณ์หลังสงกรานต์ที่ผ่านมาจำนวนในพื้นที่เนี่ยก็ มีจำนวนคนที่ติดโควิดสูงขึ้นแล้วก็พอผู้ติดโควิดเนี่ยไปรักษาตัวในที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เวลานี้เนี่ยคนที่เป็นคนติดโควิดรายใหม่ก็คือคนในครอบครัวของผู้ที่ติดเชื้อ เกือบทั้งครอบครัวเลยนะคะในส่วนของชุมชนแออัดโดยเฉพาะพื้นที่ของเขตคลองเตยเนี่ย ในเรื่องของการที่จะนำผู้ป่วยออกมาจากในชุมชนไม่ให้ไป รอที่ในชุมชนเนี่ยนะคะผู้ที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยยังมีความสำคัญมากเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่า จากสถานการณ์ที่ผู้ป่วยต้องไปกักตัวรออยู่ในชุมชนเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าบ้านเขาหลังเล็กมากแล้วบางคนเนี่ย บางหลังนี่อยู่กันแออัดแบบเป็น10คนเนี่ยมันเห็นผลได้ชัดเจนว่าญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านเดียวกันก็ติดโควิดหมดเลยนะคะ